มาเป็นฝูง โถลุมเหรอลุมขนาดนี้เหรอคิดว่าจะกลัวไงโถเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
มึงทะเลาะกับใครเนี่ย
หมาไง
โอ้โหดแม่มึงเอ้ย
เดี๋ยวดิมันมาสองตัวไม่เท่าไหร่มาเป็นฝูงอ่ะ มันจะยอมเหรอ
คือวันๆชีวิตมึงวันๆทะเลาะแต่กับหมาอย่างนั้นเหรอ ฮะ
ก็ดูดิหัวหน้าอ้าวคิดดูดิ
มึงจะให้กูไปช่วยมึงไปช่วยกัดกับหมาไง
ไม่ใช่อย่างนั้นคือช่วยผมหน่อยเข้าใจเปล่า เออ
เออเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยแล้วกัน โอ้มึงเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับผม บิลลี่สามขานะครับ
อ๋อนี่ช่อง YouTube
ช่อง YouTube ของพี่บิลลี่สามขานะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากด้วยนะครับเหลือเฟือ Channel ครับ
ครับผมขออยู่กับพี่เหลือเฟือนะครับผม
อ๋อเอาวันนี้มาทำไมมึงมาทำไมนี่
มานั่งกินนี่ไงทะเลาะกับหมามานี่ไง
ไม่ต้องทะเลาะกับหมาแล้วมากินข้าวกู
มันเจ็บใจอ่ะ
เจ็บใจเรื่องอะไร
เล่นลุมเลย
<laughs> หมาอ๋อคือหมาไล่กัด
หมาไล่กัดดิ
หมาไล่เห่าว่างั้นเถอะ
ไล่เห่า
มันมาหลายตัว
หิวก็หิว
อ๋อ
นี่ไงมานั่งกินนี่ไง
อ๋อใจเย็นเอาใจเย็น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  เดี๋ยวมึงอยากกินอะไรมึงสั่งเอาเลย ส้มตำไหมส้มตำไหม
เอาส้มตำก็ได้ครับตอนนี้คือ
เอางี้เอาแล้วไอ้จิ๋วไปไหนไอ้จิ๋วมันจะมีคู่มึงอีกคนนึงไอ้จิ๋วอะไอ้จิ๋วพวกคนแค่ไปไหน
ไอ้จิ๋วหมาข้าไปแดกแล้วมั้ง
อ๋อพวกมึงคนแค่ใช่ไหมเนี่ย
แค่พ่องเลย
<laughs>
คนตัวเล็ก
โอ้ยมึงนับถือกูไหมเนี่ย
นี่แก้วมึง นี่แก้วมึง
ไม่นับถือหัวหน้าไหม
นับถือครับ
เออนะ
แต่มึงไม่น่าพูดอย่างนี้
อ๋อ
ว่าคนแคะไม่เอา
เป็นคนแค่ไหมเราเป็นคนแค่ไหม
คนตัวเล็ก
อ๋อเป็นคนตัวเล็ก
อย่ากำลังโมโหอยู่
อ๋อ
โมโหหิวด้วย
ทะเลาะกับหมาก็เลยโมโห
ทะเลาะกับมึงนี่แหละ
โอ้โห
เอากับข้าวมาหน่อยดิ
มึงจะกินอะไรล่ะ
หมูหันหมูหัน
นี่มึง เดี๋ยวก่อนค่อยหมูหันมึงกินส้มตำเนี่ยอันนี้กูตำเองนะเนี่ย นี่เอามาดูเลยกล้องมาดูเลยเนี่ยในส้มตำ ผมตำเอง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมา โมโหหิวเนี่ยจริงบอกเรื่อง หนีพวกนั้น พูดแล้วเจ็บใจ
เดี๋ยวนี้ใจเย็นนี้อย่านักเลงสิโอ้โหไม่ใช่
ไม่นักเลงหรอก
นี่ตัวเท่าลูกหมาไอ้สัส
<laughs> อะไรเนี่ย
ขนมจีน
เขาเรียกข้าวปุ้น
อ๋อข้าวปุ้น อ๋อ
อะไรอะไร
โอ้โห
อะไรเดี๋ยวอะไร
โอ้ย ไอ้เฮ้ หัวจระเข้
บักแข
นี่แดกมึงได้เลยเนี่ยกูบอกให้
ผมไม่เอาไม่เล่นไอ้พี่
จระเข้ไอ้พวก
ผมหนีหมาก็พออยู่แล้ว
แก๊งหลอยซี่เฮียตั้มหำโต่งมันเอามาฝาก น้องตั้มหำโต่งเอามาฝาก
เอาดีกว่าเขาเรียกว่าหนีเสือปราบจระเข้อันนี้หนีหมามาปราบจระเข้เลย มาเจอ
ปะไม่ใช่ปราบนี้
จระเข้
หนีหมาปะจระเข้
ปราบจระเข้
เนี่ยมึงอ่ะหนีหมาปะจระเข้
เออ แล้วเอามาทำไมนะพี่
เอาไปก่อนมันทะเลาะกับหมาไอ้พวกนี้มึงไม่ค่อยถูกกับสัตว์ได้ใช่ไหม
ไป เย้เย้
ใจเย็นนี่โต
โอ้โหเจ็บจริงเนี่ย
เอา กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวกูให้กินกูให้ชิมส้มตำกูก่อน เอาช้อนให้มันนี่มันมีช้อนป่ะ
เอาสอมมาหน่อยเอาสอมมาหน่อย
มึงคนที่ไหนมึงพูดมึงไม่ต้องพูดภาษาอีสานกับกูก็ได้มึงกูรู้ว่ามึงไม่ใช่คนอีสาน
หิวหิว ใครบอกเจ้า
มึงคนพิษโลกใช่ไหม คนพิษโลกพิษโลกบ้านฉันอยู่พิษโลก ใช่
พี่โลกก็ว่าอะไรเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเพชรลูกเพชรบูรณ์ปะพิษโลกเนี่ย
พี่โลก
มึงพูดภาษาพิษโลกเลย
อัน
อันแม่มึง
<laughs>
อันอีสาน อันนะบ้านกูบ้านมึงไม่มีอัน
เดี๋ยวค่อยสิกินไอ้ส้มตำเลยนะครับ
เนี่ย ส้มตำ
ค่อยสิกินส้มตำเลยครับอันนี้ภาษาบ้านค่อยเลย
มันคล้ายๆกับไทยหล่มใช่ไหมที่มึงพูดอ่ะ
เหลาลมเหลาลม
ลาวล่มปะ
เหลาลมครับอันนี้เหลาเพชรบูรณ์เหลาลมเหลา ลมซักนะ
เออละ
นี่ค่อยจะกินส้มตำเนอะว่ามันจะแซ่บขนาดไหน
เอาส้มตำนี่ผัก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 บุ้งผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้ง
มันจะ ไอ้ยังก็
ผักบุ้งผักบุ้ง
พักบุ้งดิ
ผักบุ้งกิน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 เนี่ยกินกับส้มตำอุ้ยไอสัตว์เหมือนเต่าเลยอุ้ยน่ารักน่ารัก
คือเป็นแซ่บด้วย
มึงกินกับข้าวน่ารักเหรอ
เป็นตาแซ่บด้วย
มึงกับหลักกิโลเนี่ยอันไหนสูงกว่ากันเนี่ย
ลักกิโลซึ่งว่า
อ๋อหลักกิโลสูงกว่า
เดี๋ยวเว้าค่อยหิว
โอ้ คดีเก่าเคลียร์จบแล้วบ่
เสียบ่ต้องเว้า
อ๋อ คดียังมีคดีอยู่ในโรงพักด้วยเนี่ย คดีหนีทหาร นั่นเหรอ
บ่ เข้าให้ผ่านคือ
อ๋อเอางี้เนี่ยทำ YouTube เนี่ย คือเอานี่ถ่าย YouTube เดี๋ยวผมจะบอกนะครับพี่น้องครับ ผมฝากไว้ด้วยนะฮะก็คือช่อง YouTube เนี่ยน้องผมแนะนำอยากให้เขาทำเองคือคนเราต่อไปเนี่ยในอนาคตใครไม่มี YouTube เป็นของตัวเองเนี่ยมันก็จะไม่มีอำนาจต่อรองกับการทำงานใดๆทั้งสิ้นหลายๆอย่าง
เดี๋ยว
อะไร
เกี๊ยวไม่ไหววะ
โอ้ยไอ้สัตว์ เหี้ยกูเกือบเคี้ยว เอากำลังพูดให้ บอกพี่น้องมากด
ครับครับผม
แชร์เอาทำ YouTube
ครับ
เขาพูดยังไงอ่ะพูดไปดิ
YouTube นะครับบิลลี่สามขานะครับอย่าลืมกดให้ผมนะครับ
คือนี่แหละบิลลี่เขามาดูอยู่แล้วในช่องบิลลี่สามขา
ครับผมอย่าลืมกดแชร์กด ไลค์กด
อะไรอีก
กระดิ่งแมวกระดิ่งอะไรก็ไม่รู้
กระดิ่งแมวเหี้ยอะไร
ไม่มีกระดิ่งแมวหรอก
ไม่ใช่
อะไรนะ
ฝากด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์กด
กดแชร์กดไลค์
Subscribe
กด subscribe
Subscribe นี่คืออะไร
ก็จะหั่นไงตะไคร้หั่นแล้วก็ยำตะไคร้อ่ะ
อันนั้นมันตะไคร้
โอ้
Subscribe
subscribe ผมด้วยนะครับ
ก็คือการติดตาม
ครับผมการติดตาม
ฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วย
ครับ
คลิปต่อไปเดี๋ยวจะได้เจอบิลลี่เพราะมันจะแจ้งเตือนตลอด
ครับ ผมชอบอย่างนี้แหละผมชอบกวนตีนเนี่ยพูดง่ายๆผมกวนตีน
มึงไม่ต้องกวนส้นตีนหรอกไอ้สัตว์มึงอ่ะ มึงไปไหนมึงพร้อมโดนส้นตีนเขาตลอดเวลาเหรอไม่ต้องกวนตีนหรอกแต่ตอนนี้มึงจะเริ่มกวนมึงอยากกวนตีนใช่ไหมไอ้หนุ่ยมานี่มานี่มามึงนั่ง
ใช่
กวนตีนใช่ไหมอยากกวนตีนไหม
กวนแค่ไหนพี่
เอาไหมเอาไหมเอามึงคุยกับมึงคุยไปดิ
เดี๋ยว
เอาชวนเขากินส้มตำ
พี่ ส้มตำอร่อยนะ
อร่อยแค่ไหนพี่อร่อยแค่ไหน
ก็พี่ลองกินเมื่อกี้ผมกินอยู่แล้ว
ไม่นี่กวนอะไรพี่กวนอะไรอยากโดนเลย
ไม่ได้กวน
ไม่อยากโดนอะไร
<laughs> คือบอก
อยากโดนอะไรพี่อยากกวนอะไรพี่
ไอ้สัตว์เมื่อกี้มึงจะบอกมึงกวนส้นตีนอยู่เลย
ไม่ได้
อ๋อช่วงนี้เขาจะเข้าหน้าทุเรียนจะกวนทุเรียนหรือไง
เปล่าครับคือคำพูดมันไม่ได้กวนส้นตีนคือแบบว่า
ครับ
เขาอะกวนส้นตีนผม
ใช่ครับ
เนี่ยเขากวนส้นตีนผมอันนี้ผมไม่ได้
โอ้ไอสัตว์ตอนนี้ไม่กลัวกูเลยบอกว่าเขากวนส้นตีน
เอาอ้างนะ
อ๋อเปล่าเมื่อกี้
ผมไม่ได้อ้างนะ
ครับครับ
ไอ้ นี่ขาที่เขากวนส้นตีน
มาพี่พูดคนเดียวเลยตอนนี้พี่เหลือไม่เห็นพูดอะไรเลยครับผม
อ๋อมึงไม่ต้องคุยเดี๋ยวมีเรื่องเอาฝากช่องฝากอันน
ฝากช่องคีรับ
้น้องหน่อย
ครับ
น้องหน่อยเป็นน้องชายกันหมด
ครับน้องหนุ่ยครับผมครับ
เพื่อนพ้องน้องพี่กันครับทำมา
อันนี้พี่หนุ่ยฮะ
ครับ
หากิน
อันนี้
น้องพี่น้องผมน้องน้องพี่น้อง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 
ขาว่าเยี่ยเยี่ยขาโหด อันนี้เยี่ยขานี่ขาโหดครับ
น้องน้อง
น้อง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 
น้อง
น้องไม่ได้โหดหรอกตอนมันเป็นกระเท
พี่หนุ่ย
ครับครับ
ยตอนนี้ไอ้หนุ่ยมันเป็นกระเทย
เอาก็เคยใช่ไหมครับ
เคยค่ะ
ลองทำดิ อะไร
โอ้ยโอ้สัตว์ดุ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 
โอ้ย
อันนี้ฝากด้วยนะครับบิลลี่สามขานะฮะ
กดแชร์กดไลค์กันไปขอบคุณทุกคนนะครับไปฝากไปเหลือเฟือ
แล้วก็
Channel ด้วยนะครับ โอเคลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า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 